สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ วันนี้มีวิธีชงชามิ้นท์แบบซองชา รวมไปถึงชวนมาดูว่าส่วนผสมในถุงชามีอะไรบ้างมาฝากกันค่ะ ชาสะระแหน่หรือว่าชามิ้นท์เป็นชาที่มีเมนทอลรสชาติเข้มข้นนะคะ ให้ความรู้สึกเย็นซ่าค่ะ ใน1กล่องก็จะบรรจุ 25 ถุงชาค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบที่สำคัญในชามิ้นนี้คือชาดำนะคะ แล้วก็แต่งกลิ่นตามธรรมชาติ เป็นชาดำผสมสะระแหน่ค่ะ หรือว่าชามิ้นแบบผสม ซึ่งก็เป็นรูปแบบหนึ่งของชามิ้นที่นิยมบริโภคกันนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายค่ะ ชาดำจะถูกเพิ่มกลิ่น แล้วก็รสชาติของสะระแหน่เข้าไป ทำให้มีกลิ่นหอมของมิ้นท์แล้วก็มีคาเฟอีน ได้รสชาติของความเข้มข้นจากชาดำด้วยค่ะ ซึ่งวิธีการชงเราก็จะต้มน้ำให้เดือดประมาณ100 องศานะคะ แล้วก็วางถุงชามิ้นท์ลงไปในแก้วหรือว่าถ้วย เทน้ำร้อนลงไปใส่ถุงชาค่ะ แล้วก็แช่น้ำร้อนไว้ประมาณ 3-5 นาที ถ้าชอบเข้มมากๆก็แช่ให้นานขึ้นนะคะ แล้วก็นำถุงชาออก ดื่มอุ่นๆ หอมสดชื่นค่ะ ชาสะระแหน่มีประโยชน์นะคะ ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แก้เจ็บคอ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อไม่สบายท้อง ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น
อืม
ยิ่งไปกว่านั้นความหอมเย็นของชาสะระแหน่ยังช่วยผ่อนคลาย ลดความเครียด บรรเทาอาการปวดหัวความตึงเครียดได้ดีด้วยนะคะ มาลองชงทานกันดูค่ะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ